ทหารมหาดเล็กราชวัลลภและทหารรักษาพระองค์ถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา 16:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลไปทรงเป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภและทหารรักษาพระองค์ประจำปี 2539 ณ ลานพระราชวังดุสิต สำหรับพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนนี้เริ่มมีมาในปีพุทธศักราช 2423 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยทั้งชาติ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ทหารมหาดเล็กราชวัลลภ
ประเทศของเรา มีเอกราชอธิปไตย
และทหารรักษาพระองค์
และความเจริญมั่นคงมาได้จนทุกวันนี้ เพราะคนไทย ทุกหมู่เหล่า ยึดมั่นในชาติบ้านเมือง และรู้จักทำหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละฝ่ายและแต่ละคน ให้ประสาน ส่งเสริมกัน ทหารนั้น อาจจะกล่าวได้ว่า ได้ปฏิบัติตัวปฏิบัติงาน มาด้วยดี ทั้งในด้านยุทธการอันเป็นภารกิจโดยตรงของทหาร และในด้านพัฒนาสร้างสรรค์ ให้ประชาชน มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นปกติสุข ตลอดจน การช่วยเหลือบำบัดบรรเทาทุกข์ ในยามที่เกิดภัยพิบัติเดือดร้อน
ทหารรักษาพระองค์ทั้ง 12 กองพันและทหารม้ารักษาพระองค์อีก1กองพันได้สวนสนามผ่านหน้าพระที่นั่งชุมสายพระพลาที่ประทับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ในการนี้ได้มีคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่จากทุกเหล่าทัพนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีตลอดจนแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวนี้ด้วย